สวัสดีครับวันนี้อยู่ในเกม Soul Land New World วันนี้เราก็จะมาแชร์เทคนิคต่างๆที่หลายๆคนไม่รู้หรือบางคนรู้แล้วนะก็จะเป็นเทคนิคที่หลายๆคนไม่รู้ว่าแบบอ่าแต่ละอย่างใช้ทำอะไรหรือไอเทมตั๋วเครื่องรางอะไรเงี้ยใช้ทำอะไรเดี๋ยวนี้เราจะมาแชร์เทคนิคต่างๆในเกมกันที่แบบอ่าบางคนยังไม่รู้หรือบางคนที่รู้แล้วนะมาเดี๋ยวนี้เราจะพาไปดูกัน อ่ะเรามาดูในส่วนของส่วนแรกเลยดีกว่าส่วนแรกผมก็จะแนะนำเป็นพระจันทร์นะพระจันทร์นี้สมมุติถ้าแบบอ่าใครยังมีพระจันทร์ที่แบบนี่เห็นไหมเป็นพระจันทร์ที่แบบยังไม่มีลูกค้อนที่แบบยังขายไม่ได้เนี่ยมันก็จะมีวิธีเปลี่ยนให้เป็นแบบขายได้อยู่นะถ้าใครแบบอยากทำเป็นแบบขายได้แล้วเอาไปโยนขายในประมูลอะไรเงี้ยมาเดี๋ยวเราผมพาไปดูกันว่าทำยังไงนะคนก็ไปที่นี่เลยร้านแรกอ่าเปลี่ยนพระจันทร์กันเลยนี่นี่นะทุกคนก็ไปแลกแฟชั่นมาอะไรก็ได้หนึ่งอันที่ต้องที่ใช้พระจันทร์อ่ะ เนี่ยอันนี้ก็ได้นะปะ นี่แลกมาปุ๊บผมแลกมาหนึ่งอันปุ๊บเห็นไหมแต่เราไม่ต้องใช้นะพอแลกมาปุ๊บ เราก็เอาแฟชั่นที่เราได้มากดแยก นี่พระจันทร์พระจันทร์ที่แบบแยกออกมามันจะเป็นพระจันทร์แบบขายได้นะอันนี้คือเป็นวิธีเปลี่ยนพระจันทร์ที่อ่าขายไม่ได้ไม่มีรูปอ่าค้อนตรงนี้นะให้เป็นแบบมีรูปค้อนทำให้ขายได้เนี่ยก็ทำอย่างนี้ นี่มันก็จะเป็นอ่าพระจันทร์ที่ขายได้นะก็เป็นอีกวิธีหนึ่งสำหรับใครที่ยังไม่รู้เปลี่ยนพระจันทร์ให้แบบขายไม่ได้เป็นขายได้นะก็คุณก็ลองไปทำตามดูนะก็นี่เป็นวิธีสำหรับในการเปลี่ยนพระจันทร์ มาส่วนต่อมาก็จะเป็นในส่วนของนี่ ไอ้นี่เครื่องรางนำโชคนะเครื่องรางนำโชคเดี๋ยวผมก็จะพาไปดูว่าทำอะไรได้นะเครื่องรางนำโชคหาจากไหนได้บ้างก็นี่เลยมันจะเป็นมอตาฝึกฝนนะนี่ร้านค้าฝึกฝนเนี่ยตาฝึกฝนนะก็อ่าสัปดาห์นึงก็จะแลกได้สี่รอบอ่าตัวเครื่องรางเนี่ยเอาไว้ทำอะไรก็คือเอาไว้ในส่วนของการลง dungeon ทีมนะ นี่ผมพาไปดู นี่มันจะได้ของรางวัลเพิ่มเติมหลังจากเราลงเสร็จหมดแล้วเห็นไหมสมมติเราลงอ่ารอบแรกแบบทุกดันหมดแล้วเราก็ลงอีกรอบเพื่อใช้ตั๋วเครื่องรางนะมันจะแบบอ่ามีเด้งให้กดใช้ว่าแบบคุณจะใช้ตั๋วเครื่องรางเพื่อรับรางวัลไหมมันก็จะมีแบบแถบขึ้นมาด้านล่างสมมติจบด่านแล้วให้เรากดใช้ตั๋วนะมันก็ได้ของรางวัลเพิ่มเติมนะมันจะสุ่มของรางวัลให้แบบอ่าบางครั้งก็แบบอ่าตัวนี่ตานี่บ้างเห็นไหมนี่เห็นไหมหินที่เอาไว้แบบอ่าอัพเลเวลประทับบ้างหรือบางครั้งก็จะได้เป็นตามังกรบ้างอะไรเงี้ยเห็นไหมตามังกรหรือแบบพวกอุปกรณ์ตีบวกหรือถลุงต่างๆก็คือแล้วแต่ดวงทุกคนที่สุ่มได้ ต่อการ์ดนะอ่าการ์ดหนึ่งใบจะลงได้อ่าหนึ่งครั้งนั่นก็คืออ่าสมมติเป็นดันเป็นดันตัวแรกก็คือสามารถใช้การ์ดได้หนึ่งรอบเป็นดันตัวที่สองก็ใช้การ์ดได้หนึ่งรอบตัวที่สามก็ใช้การ์ดหนึ่งรอบ เนี่ยมันก็จะใช้ได้สี่ สี่ใบต่อสัปดาห์นั่นก็คือเนี่ยตามแบบอ่าตัวละครที่เราไปลงเลยก็อย่างละตัวเลยนะตัวหนึ่ง สองแล้วก็สามแล้วก็สี่นะมันนับรวมกันหมดเลยนะถ้าถ้าสมมุติใครไปลงตัวละครตัวเนี้ยตัวแรกแล้วไปลงอีกตัวมันก็จะไม่ได้แล้วนะก็คือนับเป็นตัวนะตัวที่หนึ่งก็แยกเลยนะเนี่ยหนึ่ง สอง สามแล้วก็ ตัวที่สี่อะไรเงี้ยก็แยกกันอย่างละตัวใช้ได้บัตรหนึ่ง หนึ่งใบต่อหนึ่งตัวนะก็คือใช้ซ้ำไม่ได้นะก็จะประมาณนี้ในส่วนของอ่าตั๋วเครื่องรางนะก็เอาไว้ใช้ทำแบบนี้นะก็เป็นอีกอ่าตัวหนึ่งที่เอาไว้หาพวก ตาอัพเลอ่าตาประทับอัพเลเวลเนี่ยแล้วก็แล้วก็ตามก่อนที่เอาไว้อัพในส่วนของสลักนะก็บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างเพิ่มค่าพลังแล้วก็เพิ่ม status ให้เราได้ค่อนข้างดีในส่วนของพวกนี้นะเป็นของแบบเอาไว้ตีบวกหรือถลุงของต่างๆนั่นแหละก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ช่วยฟาร์มหาได้ค่อนข้างดีนะสำหรับใครแบบขาดของนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยก็มาใช้เครื่องรางตรงนี้ได้สี่อ่าสี่ครั้งต่ออาทิตย์นะคนก็อย่าลืมมาทำมาลงกันด้วย ต่อมาก็จะเป็นระบบการ์ดนะระบบการ์ดส่วนมากคนไม่รู้ก็คือในส่วนของ อี เอ็กซ์ ธรรมดาเนี่ยถ้าเราอ่าตีบวกไฟถึงขั้นที่สี่แล้วแบบอ่าเดี๋ยวผมหาให้ดูตัวอย่างก่อนเนาะ ประมาณเนี้ยอย่างเงี้ยตีบวกไฟถึงระดับสี่แล้วแบบตรงเนี้ย ล้างไปไฟถึงเวลสี่แล้วเนี่ยมันก็จะบวกเอฟเฟกต์ได้หนึ่งเอฟเฟกต์นะก็สมมติคือถ้าเรามีการ์ดนี้หนึ่งใบแล้วตีบวกยี่สิบปกติมันได้หนึ่งเอฟเฟกต์ใช่ไหมแต่ถ้าเราปลดไฟสี่เนี่ยเราก็จะได้หนึ่งเอฟเฟกต์ อ่าเฉพาะการ์ด อี เอ็กซ์ ธรรมดานะนี่ถ้าส่วน อี เอ็กซ์ อ่า อี เอ็กซ์ Ultimate เนี่ยอย่างพวกหลงๆอย่างพวกเนี้ยเป็น อี เอ็กซ์ Ultimate เนี่ยก็คือปลดไฟหนึ่งครั้งก็จะได้เพิ่มเอฟเฟกต์หนึ่งอัน นี่ก็คือเพิ่มมาสมมติเราตีบวกอันนี้หนึ่งอันก็จะได้หนึ่ง buff แต่ถ้าเราปลดไฟปลดเปลวไฟหนึ่งช่องก็จะได้อีกหนึ่ง buff นะก็คือเหมาะสำหรับคนที่แบบอ่าช่องไม่พอก็คือแบบช่องใส่การ์ดไม่พอก็คือเอามาปลดไฟก่อนมันก็จะได้สองเอฟเฟกต์ในหนึ่งการ์ด นี่ก็คือแบบเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะในส่วนของอ่าปลดเปลวไฟเนี่ยก็เอาไว้แบบสำหรับใครที่แบบช่องไม่พอหรือใครที่อ่ายังไม่รู้แล้วกันนะแบบอ่ามือมงมือใหม่อะไรเงี้ยทุกคนก็ลองไปปลดไฟกันได้นะในส่วนของตรงนี้สำหรับใครที่แบบช่องไม่พออะไรเงี้ยเนี่ยก็เป็นเทคนิคเล็กน้อยๆแล้วกันแต่บางคนก็รู้เยอะแหละส่วนของเทคนิคตรงนี้นะในส่วนของปลดไฟช่องการ์ดอะไรเงี้ย ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของจิตอาวุธนะจิตอาวุธของในระบบอาวุธเทพเนี่ยก็คือเราสามารถใส่อ่าจิตอาวุธซ้ำกันได้นะนี่อย่างผมตอนนี้ก็ใส่แมงมุมสองอันนะก็คือนี่แมงมุมตรงอ่าดาบซิลหลัวแล้วก็จะเป็นแมงมุมในส่วนของหอกเทพสมุทรนะไม่ใช่ตรงนี้นี่ตรงนี้ก็คือแมงมุมนะก็คือบอกเลยว่า buff มันไม่ทับกันนะในส่วนของอ่าจิตอาวุธนะก็คือสามารถใส่ซ้ำกันได้เลยถ้าใครมีแบบอ่าพวกแบบเนี้ยนกกงนกแก้วอะไรพวกเนี้ยซ้ำกันก็เอามาใส่กันได้เลยนะก็บอกเลยว่าอ่าถ้าใครยังไม่แบบไม่มีจิตอาวุธที่มันเยอะขนาดนั้นก็สามารถใส่ซ้ำกันได้เนี่ยอย่างไอเนี่ยอย่างอ่าราชาบึงมรกตเนี่ยก็ได้จากเจหลิงเยอะถ้าใครแบบมีเยอะก็สามารถใส่สองอันได้เลยนะว่า buff มันไม่ทับกันนะก็คือแบบใส่ได้เลยนะในส่วนของจิตอาวุธบางคนแบบไม่รู้ไงว่าสามารถใส่แบบซ้ำกันได้ไหมมัน buff มันจะทับกันหรือเปล่ามันจะออกเอฟเฟกต์เดียวหรือเปล่าก็อ่าทดลองมาละก็คือสามารถใส่ซ้ำกันได้นะคือเอฟเฟกต์ก็ ไม่ทับนะก็คือแบบได้สองเอฟเฟกต์เลยก็คือมันจะนับบวกแบบสองเท่าให้เราเลยนะในส่วนของตรงนี้ก็ถ้าใครมีซ้ำเยอะก็อย่าลืมไปแบบใส่กันได้ด้วยนะตรงนี้ก็แบบช่วยในส่วนของแบบการแบบเพิ่ม status ต่างๆให้เราได้ด้วยนะแบบเอ่อถ้าใครอยากได้แบบ buff อ่ากระดูกแบบอยู่นานก็คือใส่แมงมุมหน้าคนไปสองอันเลยนะ buff มันแบบไม่ทับกันแน่นอนทุกคนก็ลองไปใส่ดูได้สำหรับใครที่แบบมีจิตอาวุธซ้ำเยอะๆอะไรเงี้ยก็ลองไปใส่กันได้เพราะว่า buff มันไม่ทับกันแน่นอนในส่วนของอ่าอาวุธเทพนะ ระบบต่อมาเป็นในส่วนของอาวุธลับนะอาวุธลับหลายๆคนไม่รู้คือในส่วนของกลไกเนี่ย ในส่วนของกลไกในส่วนของตรงนี้เลยเนี่ยกลไกที่แบบเอาไว้เพิ่มในส่วนของอาวุธลับที่เรายังไม่ได้ติดตั้งก็คือเนี่ยเป็นอาวุธลับที่เราเนี่ยสมมุติผมติดตั้งน้ำไม้จุกเกิดใช่ไหมแต่อ่าลูกประคำหรือระเบิดปิดวิญญาณเนี่ยยังไม่ได้ติดตั้งก็คือเราสามารถใส่กลไกนี้ได้นะเนี่ยเห็นไหม เปอร์เซ็นต์ status เกิดผลขนาดไม่ได้ติดตั้งเนี่ยระเบิดปิดวิญญาณเนี่ยก็คือจะเพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือมันจะได้ค่าพลังเยอะมากนะก็คือได้ประมาณ สองพันห้าร้อย มั้งถ้าใครแบบอ่าใส่ในส่วนของอันเนี้ยในส่วนของกลไกตรงเนี้ยกลไกตรงนี้ก็สามารถไป craft ได้นะนี่ หรือสมมุติถ้าใครใช้ลูกประคำอยู่ใช่ไหมทุกคนก็มาติดตั้งอ่าเนี่ยแบบอันเนี้ย ของหน้าไม้จูเกิดที่เป็นรูปบวกเหมือนกันนะนี่เดี๋ยวผมพาไปดูตรง craft แล้วกัน เนี่ยตรงนี้เลยเนี่ยตรงอ่านี่สร้างรูปขึ้นรูปนี่ตรงนี้ เนี่ยมันจะเป็นรูปบวกเห็นไหมสองอันนี้เลยเนี่ยสมมติใครใช้ลูกประคำก็ craft หน้าไม้จูเกิดมาใส่ในส่วนของนี่ตรงนี้ก็คือ craft มาใส่ในส่วนของอาวุธลับที่เราไม่ได้ติดตั้งอ่ะก็คือมันจะเพิ่ม status ให้เราแล้วก็เพิ่มค่าพลังให้เราได้ค่อนข้างเยอะนะในส่วนของกลไกตรงนี้เอาใส่ในส่วนอ่าอุปกรณ์อาวุธลับที่เราไม่ได้ใช้ก็คือไม่ได้ติดตั้งอ่าเอาไว้ใช้นั่นเองนะ เนี่ยก็สมมติใครใช้หน้าไม้ก็อ่า craft อันนี้มาใส่ลูกประคำถ้าใครใช้ลูกประคำก็ใส่หน้าไม้นี่ตาหน้าไม้ หรือถ้าใครมีพวกนกยุงหรือว่าพายุเข็มดอกสาลี่ก็ใส่ทั้งสองอันเลยนี่คือใส่ลูกประคำด้วยแล้วก็ ใส่หน้าไม้ด้วยยิ่งเวลเยอะหรือว่ายิ่งตีบวกสูงก็จะยิ่งเพิ่มในส่วนของค่าพลังได้ค่อนข้างเยอะมากนะสำหรับสองตานี้ก็อย่าลืมไปทำด้วยแบบหลายๆคนไม่ค่อยรู้กันไงก็อย่าลืมไปทำด้วยนะในส่วนของตากลไกเนี่ยเอามาใส่ในส่วนของอุปกรณ์ที่เราไม่ได้ ติดตั้งใช้งานนะนี่ก็คืออันนี้เลยก็อย่าลืมไปหาใส่กันด้วยในส่วนของตรงนี้ก็เพิ่มค่าพลังได้เยอะมากในส่วนของตรงนี้นะ โอเคก็จบไปแล้วนะในส่วนของเทคนิคเล็กน้อยๆในเกมต่างๆนะก็จะประมาณนี้เลยบางคนก็อาจจะรู้แล้วหรือบางคนก็อาจจะยังไม่รู้นะก็ อ่ามาแชร์กันแล้วกันสำหรับคนที่ยังไม่รู้ในส่วนของระบบต่างๆที่แนะนำไปนะแบบอ่ามันก็เป็นอ่าที่เล็กๆน้อยๆแล้วกันเนาะเพราะว่ามันเป็นแบบของเล็กๆน้อยๆแบบไม่ได้แบบมีอะไรมากก็เป็นแบบอ่าของรางวัลเล็กๆน้อยๆแบบตั๋วที่แบบต้องใช้ในแต่ละสัปดาห์เรียกเผื่อแบบบางคนไม่รู้นะก็มาแชร์ให้ดูกัน ถ้าคลิปหน้าเพื่อนๆอยากให้ทำเกี่ยวกับระบบอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะในส่วนของเกม Soul Land New World ก็คอมเมนต์บอกกันได้เลย ถ้าคลิปนี้ผมอธิบายหรือมีคำพูดใดวาจาใดไม่สุภาพก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปวันนี้เพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ว่าแบบอ่าอยากให้ทำอะไรต่อเกี่ยวกับ Soul Land New World ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย